วัย 30 บวกควรทำอะไรบ้าง คลิปนี้ no spon นะจ๊ะ ในทางการแพทย์พอขึ้นเลข 3 แล้ว คอลลาเจนไม่สร้างแล้วนะคะ มีแต่จะลดลงเรื่อยๆ สิ่งที่ทำถ้าไม่ protect คอลลาเจนเดิม ก็ต้องสร้างคอลลาเจนอันใหม่ขึ้นมา The must อย่างแรกที่ต้องทำเลยคือ 1. HIFU เพราะพลังงานความร้อนของ HIFU กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้จริงและป้องกันหน้าเหี่ยว โดยความร้อนจะลงลึกไปถึงชั้นผิว กระตุ้นให้เกิดผิวใหม่ด้านใต้ ใครมีทุนทรัพย์หน่อยก็ไปจัด Ulthera หรือจะเป็นกลุ่ม RF เช่น Thermage แต่ถ้าใครงบจำกัดจะไปจัด HIFU ก็ได้ เพียงแต่ต้องทำถี่ๆทำหลาย ๆ ครั้งหน่อย แต่ได้ผลใกล้เคียงกับตัวราคาแพงเหมือนกัน อย่างที่2โบท็อกต้องฉีดแน่นอน เราฉีดเพื่อป้องกันการเกิดริ้วรอยถาวร ถ้าเราปล่อยหน้าเราพับไปเรื่อยๆ ริ้วรอยมันก็จะยิ่งลึกขึ้นเรื่อยๆ คราวนี้ไม่ว่าจะฉีดโบท็อกยังไงก็อาจจะแก้ไม่ได้แล้ว ถ้าเราฉีดไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ มันก็ไม่ค่อยเกิดร่องลึกเท่าไหร่ อย่างที่ 3 ยากลุ่ม PLLA หรือ Poly L-lactic Acid คือจริงๆเป็นยาที่ต่างประเทศฉีดกันมามากกว่า 20 ปีแล้ว แต่เพิ่งมาเข้าไทยแล้วก็เพิ่งมาบูมเมื่อปีที่แล้ว อยากจะบอกว่าเป็นยาที่ดีมากๆ พอกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน type 1ในชั้นผิวได้มากกว่า 20% เฮ้ย คือมันเยอะมาก ตอนฉีดเสร็จแรก ๆ อาจจะไม่จึ้งใช่ไหมคะ แต่ในระยะยาวเนี่ยอยากจะบอกว่าคุ้มสุดๆ เพราะมันกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้จริง และป้องกันหน้าเหี่ยวได้ในระยะยาว และอย่างสุดท้ายงานผิวก็สำคัญ ผิวหน้าที่ดูฉ่ำวาว ดูมีความชุ่มชื้น จะทำให้หน้าเราดูเด็ก ไม่ว่าจะ drip วิตามิน หรือจะฉีดเมโสหน้าใส ซึ่งในท้องตลาดมีหลายตัวที่จึ้งๆ อันนี้หมอขออนุญาตไม่พูดยี่ห้อ ให้ลองไปศึกษาเอาเองว่าปัญหาผิวของแต่ละคนเหมาะกับเมโสหน้าใสตัวไหน หัตถการทุกอย่างให้รีบทำนะคะ ใครเริ่มก่อนได้เปรียบ เพราะปล่อยเวลาไปให้ผิวเหี่ยวนานๆ มาซ่อมทีหลังอาจจะไม่ทันการ ไม่ว่าจะฉีดอะไรหรือทำอะไร มันก็อาจจะแก้ไม่กลับแล้วก็ได้ค่ะ